สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ สิบเก้า กันก่อนจ้า วันที่ สิบเก้า นะคะลาวสตาร์รางวัลที่ออกเนาะ แปดสามหกนะคะแปดสามหกเนาะเข้าที่เด่นแปดนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นแปดนะคะ ส่วน สามหกเนาะเพื่อนๆจ๋าสามหกเข้าที่เด่นสามและเข้าที่เด่นหกนะคะส่วนตัววิ่งรูดเข้าที่หกนะคะอันนี้แปดก็มาเนาะชุดสามตัวบนนะคะ ส่วนตัวเจาะจ้าตัวเจาะเข้าที่สามหกตรงๆนะคะตัวเน้นด้วยเนาะก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่หยิบยกคู่สามหกเข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนล่างค่ะล่างหนึ่งเก้าเนาะ เก้าไม่มานะคะมีแค่หกติดไว้นะคะ ก็คือตัวเจาะก็หลุดไปนะคะมีแค่แปดหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าหลุดไปจ้าส่วนลาว วี ไอ พี เนาะสองเจ็ดหนึ่งนะคะสองเจ็ดหนึ่งอันนี้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดหลุดไปนะคะตัวเจาะก็หลุดค่ะแอดก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างหนึ่งสองนะคะ หลุดเหมือนกันค่ะหลุดนะคะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะสี่เก้าสี่นะคะสี่เก้าสี่เนาะ เข้าที่เด่นสี่นะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นสี่เนาะ ส่วนตัวเจาะนะคะแอดมีแค่สี่เจ็ดเนาะ มีแค่สี่เจ็ดสี่ห้านะคะ มีแค่สี่เจ็ดและสี่ห้านะคะเข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวหลุดตัวเจาะเราหลุดไปนะคะแอดก็ขอโทษด้วยเนาะไม่เข้านะคะ ส่วนล่างค่ะเก้าหกนะคะเข้าที่เด่นหกเนาะเพื่อนๆจ๋าก็หวังว่าเพื่อนๆจะหยิบยกหกเข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นะคะหกกับเก้าก็คือตัวตัวเดียวกันเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเราหลุดไปเนาะแอดก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะสรุปเมื่อวานนี้เข้าเฉพาะลาวสตาร์นะคะสามหกตรงๆเนาะเพื่อนๆจ๋าและก็ มีตัวเด่นนะคะที่เข้าเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันที่ยี่สิบนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเนาะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ถ้าชอบค่อยตามเนาะ นะคะแต่ก็ขอให้เพื่อนๆชอบตัวที่จะออกรางวัลแล้วกันเนาะนะคะ ตัวเด่นจ้าตัวเด่นวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบนะคะสามลาวเนาะ แอดให้ไปสี่ตัวเด่นนะคะมีเด่นสอง เด่นหกขอให้มานะ เด่นแปดก็มาเด่นเก้าก็ขอให้มานะคะ ส่วนตัววิ่งรูดเนาะแอดขอฟันไปที่หกและ แปดนะคะเมื่อวานแอดฟันไปที่หกและแปดเหมือนกันอ้าววันนี้ก็หกและแปดมาอีก อืมขอให้มานะขอให้มานะคะ หกและแปดเนาะขอให้มาอีกแล้วกันโอเคเนาะ ชุดเด่นนะคะชุดเด่นเนาะ มีเก้า สองนะคะ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งต้องมาสิเมื่อวานไม่มานะคะขอแล้วกันวันนี้แปด หนึ่งนะคะ แปด สอง แปด เก้า หก แปด หก สองส่วนชุดกันนะคะแอดให้ไปที่สี่ สี่คู่ด้วยกันนะคะ เก้า ศูนย์ขอให้มานะคะ สี่ ศูนย์ขอให้ปัง หก เก้ามาเถอะนะคะ แล้วก็เก้า สี่เนาะ ตัวที่แอดมินชื่นชอบนะคะแอดชอบแปดนะวันนี้แอดชอบแปดนะคะ แปดและเก้านะคะชอบชอบนะคะแปดและเก้าเนาะ ขอเป็นเน้นที่แปด หนึ่ง แปด สองนะคะ แปด เก้า เนาะอย่าลืมนะคะหก สองด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะก็หยิบยกตัวเลขนะคะไปใช้เป็นแนวทางได้นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวเด่นนะคะไปเจาะ มัดรวมกับตัวเลขที่เพื่อนๆชื่นชอบได้ในแต่ละรอบเช่นกันนะคะ ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ชอบค่อยตามค่ะ เก้า ศูนย์เนาะ หก เก้านะคะ และเก้า สี่จ้าอย่าลืมนะคะทุกครั้งต้องไปกลับค่ะ ไปกลับนะคะขอให้เฮงๆปังๆขอให้ตัวเลขในนี้นะคะออกรางวัลนะคะ หกและเก้า ตัวเดียวกันจ้า ถ้าตามหกก็ต้องมีเก้าด้วยนะคะถ้ามีเก้าก็กลับหกด้วยเนาะเพื่อนๆจ้าเนาะ นะคะ ก่อนจากกันแอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะโชคดีกันทุกๆคนนะคะขอให้ถูกรางวัลทั้งสามรอบนะคะบนล่างเด้อสาธุนะคะ ขอให้หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ